ก็ก็ดีทางกันต่ายคือการบวชกวันรักษาบวชชีพราหมิ่นนะหรือมาคือมาถือสิบแปดเนี่ยคือลักหน้าซื้อสิแปดถ้าไปชีพราหมินี่เป็นลักษาที่ว่าออกจากเรือนมาอยู่วัดช่วงวันพระก็ดีหรืออาจจะก,กําหนดไว้สองวันสามวันก็แล้วแต่การออกจากบ้านมาเรียกว่าเนกขมมะคำว่าเนกขมมะนี่แปลว่าออกจากเรือนหรือออกจากกาม ถึงแม้ออกมาเจ็ดวันออกมาสักวันหนึ่งก็อย่างดีเพราะเหตุใดล่ะเพราะในบ้านนั้นนะมันมีแต่มีแต่กิเลสทั้งนั้นดังนั้นออกมาจากออกมาจากบ้านสักวันนึงก็ดีลืมักทุกอย่างสักวันนี้การที่ลืมกิเลสทั้งหลายการลืมของรักของห่วงทั้งหลายสักวันนี้ก็เป็นบุญเป็นบุญเนีย่ยถือว่าออกจากเรือน เราทำตามอย่างพระอารันทั้งหลายที่ท่านออกจากเรือนดังนั้นก่อนที่จะว่าเราจะไปปฏิบัติที่ไหนดีก็ขอให้เลือกวัดก่อนอดูซิว่าวัดนั้นมีการปฏิบัติไหมสถานที่มีความสงบร่มรื่นดีไหมถ้าส,สถานที่เป็นที่สงบร่มรื่นมีผู้ปฏิบัติธรรมะที่ปฏิบัติปันกันจริงไม่ใช่ไปนั่งนินทากัน อจากนั้นก็ไปดูซะก่อนแล้วก็ดูสถานที่ถ้าเห็นว่าเหมาะสมก็ก็ลองลองไปดูอาจจะปฏิบัติสักวันหนึ่งวันพระสวัรค์นี่นั่นแหละพระพุทธเจ้ากล่าวเ,าเลยนะว่าสีลแปดแต่และข้อนี่แหละ,ะสินแปดแต่และข้อตั้งแต่ข้อหนึ่งมาเลยนะพระหันก็ทําอย่างนี้จนข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อแปดจนถึงแปดเนะี่ยบอกว่า ได้ทําตามอย่างพระอรันทั้งหลายที่ก็ทําอย่างนี้มาดังนั้นศีลแปดนี่แหละเป็นศิลของอพระอรันได้เลยเป็นบรรลุอรันได้เลยดังนั้นมีอานิสงส์ที่ว่าเราได้ออกจากเรือนเหมือนพระอรันทั้งหลายที่ท่านออกจากเรือนเหมือนกันพระพุทธเจ้าก็ออกจากวังเหมือนกันมาอยู่ป่าเราจะเห็นบรรยากาศของป่าบรรยากาศที่สุขสงบนี่มันมีบรรยากาศที่เหมาะสม หรือจะเรียกว่าบรรยากาศกศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ค,คือในภาษาบาลีจะเรียกใช้คำว่าสปายะมีสถานที่สปายะบุคคลสปายะคําว่าสปายะนี่ภาษาไทยเราไปเอาจากคํานี้นะมามามาใช้คำว่าสบายนี่แหละสปายะคือภาษาไทยคือสบายแต่ไม่ถูกคำว่าสปายะนี่ที่ถูกควรจะแปลว่าเหมาะสม มากกว่าคือมีสถานที่ที่เหมาะสมมีบุคคลที่เหมาะสมงาน,นแต่เราไปพูดคําว่าสบาย <c oughs> มันมันไม่ตรงกันดังนั้นบุคคลสบายะคือบุคคลที่เหมาะสมที่จะอยู่ปฏิบัติกันได้สถานที่สบายะคือสถานที่ที่เหมาะสมกับการปฏิบัติอืดังนั้นเลือกสถานที่แล้วก็ลองดู